สวัสดีครับผมพบกับโจ้เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กับตัว Deepal S07 นะครับนะฮะสีที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสีส้มนะครับนะฮะภายในเป็นสีส้มอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะตัวนี้บอกเลยว่ารถหายากมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Deepal S07 นะครับผมตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1399 นะครับผมนะฮะตัวนี้ต่อ1การชาร์จวิ่งได้ 485 กิโลนะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับบอกเลยว่าตอนนี้รถเริ่มทยอยลงนะครับเดี๋ยวพาไปชมความหล่อของเจ้าตัว S07 กันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว S07 นะครับตัว Deepal S07 นะฮะบอกเลยว่า หล่อเหลาเอาการมากนะครับสำหรับสีส้มนะครับนี่นะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถไฟฟ้า 100% ไว้ใช้งานนะบอกเลยว่าตอนนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับนี่นะฮะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับเนี่ยฮะ เป็นไฟ Auto High Beam นะครับปรับสูงต่ำได้เองแบบอัจฉริยะเลยนะครับนะฮะแล้วก็ไฟหน้าของเรานะครับสามารถปรับ มุมองศาของรถได้ ตามที่ต้องการเลยนะครับนะฮะสำหรับไฟหน้านะครับนี่ตัวนี้ แม็กพร้อมยางตัวนี้มาให้เป็นขอบ 20 เลย 255 45 R20 นะครับดิสเบรกให้ 4 ล้อเลยนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้มีกล้องรอบคันให้นะครับนี่กล้องบอกเลยว่า ชัดมากๆเลยนะครับกระจกมองข้างตัวนี้มีไฟด้วยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับตอนนี้จะเป็นรถรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับนี่นะฮะ นี่ นะครับผมนี่เลย หล่อมากนะครับสำหรับเจ้า Deepal S07 นะครับบอกเลยว่าไฟท้ายสวยมากนะครับผมตัวนี้เป็นไฟบาร์แบบยาวๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับผมสำหรับฝาท้ายตัวนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่นะฮะเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับนะฮะ ตัวนี้สามารถตั้งระยะความสูงของฝาท้ายได้นะครับผมนะฮะเปิดปิดจากรีโมทแบบนี้เลยกด2ทีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในกันนิดนึงนะครับผมนะฮะ นี่ ภายในตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับนี่นะฮะ
คุณ คุณทั้งหลาย พาคุณน่ารักและฉลาดมาทำงาน
ประตูเป็นแบบไร้ขอบนะครับนี่นะฮะ
ไปรู้จักกับผู้ช่วยของคุณหน่อยสิคะ
นี่ สีส้มหายากมากๆเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับก็ โทรมาสอบถามโจ้ได้เลยนะครับนะฮะนี่นะฮะภายในตัว S07 จะมี2สีนะครับสีส้มกับสีดำนะครับนี่ เบาะนะครับเป็นแบบ Welcome Seat นะครับเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับนี่ฮะเกียร์จะอยู่ตรงคอนะครับนะฮะ นี่จอขนาดใหญ่นะครับขนาด 15.6 นิ้วนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับนี่ คอนโซลกลางจะเป็น Wireless Charger นะครับนะฮะเป็นแบบ Fast Charge นะครับ หลังคาเป็นพาโนรามานะครับ นี่ ม่านเป็นแบบไฟฟ้านะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวพาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ นี่ด้านหลัง นั่งสบายมากๆเลยนะครับเบาะสามารถพับได้ 60-40 นะครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับพร้อมปรับมุมองศานะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับที่ผมพาทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับเจ้าตัว Deepal S07 นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับหรือจะมาทดลองขับก็สามารถบุ๊กคิวกับโจ้ได้เลยนะครับ 061-953-2497 นะครับสำหรับแคมเปญสุดพิเศษเลยนะครับตอนนี้สามารถดาวน์ตั้งแต่ 0% เลยนะครับผมนะฮะหรือดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ย 1.98% สำหรับตอนนี้นะครับนะฮะสนใจก็อย่าลืมทักมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ